มาออกกำลังกายเร็ว ช่วงเนี้ยพอออกกำลังกายอ่ะก็จะอยากออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆ แล้วพอช่วงไหนไม่ออกใช่ปะก็จะไม่ออกเลย ช่วงนี้แบบอยากตีแบดอีกแล้วอ่ะ อยากตีแบดอีกแล้วเพิ่งไปตีมาเมื่อวานวันนี้อยากตีอีกแล้ว ขอบคุณคนที่เข้ามากดติดตามด้วยนะคะฝาก ฝากแบบว่าฝากติดตามกันด้วยเสียงแหบเลยโอ้ ไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาทำไมเสียงอย่างนี้ฮัลโหล ฮัลโหลครับ วันแม่เมย์ไม่ได้กลับบ้านอ่ะทุกคนได้กลับบ้านไหม เมย์มีเมย์มีงานสิบ สามสิบสี่ ก็เดี๋ยวกลับบ้านสิบห้า อีกสี่ปีส่งโอลิมปิกขอร้อง ลงโอลิมปิกไม่ได้เนาะเขาไม่ให้กินของหวานไม่สามารถลงได้เนาะ ตอนแรกว่าจะไปวิ่งที่สวนวันนี้ตอนเย็นแต่ว่ากลัวฝนตก ก็เลยมาออกกำลังกายตรงนี้ก่อน พี่วุฒิขอบคุณนะครับ ออกกำลังกายเสร็จแล้วกินได้ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน พี่ตาเมย์คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน ไอ้เต้าแบมไลฟ์อยู่เหรอเนี่ย ซาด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 า กินไปวิ่งไปไม่ได้เนาะต้องทำทีละอย่างเนาะ ไปบ้านทองหยอดค่ะจะได้เป็นแชมป์แบด บ้านทองหยอดอยู่ไหนอะ แล้วภูมิก็ไลฟ์อยู่ดูสองจอไปเลยภูมิภูมิไลฟ์ในแอปลุงไหมใช่ไหมหรือภูมิไลฟ์ในไหน ไม่ได้ไลฟ์นานเลยใช่ ขอบคุณครับเต้าบัวเต้าบัว happy birthday นะ มีความสุขมากๆยิ้มเยอะๆเข้าใจบอก อ๋อไลฟ์ใน ไลฟ์ในของ ของอันนี้ เขากลับมาประเทศไทยแลนด์หรือยังเห็นเขาไป เห็นเขาไปประเทศเห็นเขาไปไหนนะเขาไปไหนมาเขาไปเขาไปจีนปะหรือไปไหน ฝั่งธนบ้านทองหยอดอ๋อไกลมากไว้วันไหนไว้วันไหนจะไปกินหมูกระทะแล้วเดี๋ยวไป เขาอะไรที่จีนอ๋อ เขาไปหลายวันนะ ขอบคุณนะขอบคุณครับ ไม่ได้มาไลฟ์กี่วันอะเหมือนนานอยู่ปะ นานไหมทุกคนว่านานไหม ช่วงนี้เมย์ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เล่นอะเหมือน TikTok ก็ลงนิดหน่อย X แทบไม่ได้เข้าเลย ไม่ได้ตีแบดไปกินหมูกระทะไปตีแบดด้วยค่ะ นานอยู่ พี่เมย์ต้องยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆได้ เดี๋ยวจะยิ้มจนแบบแก้มแตกจนแบบว่าต้องเข้าคลินิก นางบอกจะทำวีล็อกอ๋อเอาละเขาจะชวนเราไปทำไหมล่ะ เขาค่อนข้างจะฮอตเขาจะชวนเราไหม นี่นี่นี่ถามหรือขู่ <laughs> เหมือนแบบว่าเหมือนขู่เพื่อนไปในตัว อันนั้นยิ้มเยอะไป โอ้ทุกคนอยากตัดผมแล้ว ใกล้จะได้ตัดผมแล้ว เมย์ถ่ายละครวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละจำไม่ได้ อีกสองคิว อีกสองคิว เมย์จะหมดแหละ จะปิดตัวแล้ว จะปิดตัวมีนาแล้ว แล้วก็จะตัดผมละ แต่พี่เมย์ทำผมบ่อย ทำบ่อยมาก ไปกองก็คืออายุน้อยร้อยทรง ตัดทรงน้องเกล ใช่ เดี๋ยวตัดทรงน้องเกล เป็นหน้าม้าอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเต้นท่าน้องเกลให้ดู โอเคไหม เต้าแอมคิดถึง เย่ เย่อะไร เย่อะไร พี่เอิญจะเลี้ยงอะไรหนู ปิดกล้อง skinhead เลยไหมคะ ถ้าหน้าพี่เมย์สวย พี่เมย์ก็จะตัด skinhead ตึงตึงคืออะไรอะ ดึงดึงคืออะไร โต๊ะจีนเหรอ เลี้ยงโต๊ะจีนเลยเหรอ โห อลังการเวอร์ พี่เอิญอีกแล้ว พี่เอิญสายเปย์ไง ไม่ได้เลย เรียกไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้อ่ะ สวยตลอดเวลา งงมาก น้องสิงห์ทำงานนะคะ เดี๋ยวแอบฟัง ทำไมทำงานวันอาทิตย์อะเต้า ตัดผมสั้นเป็นเอกหนังกุมภาพันธ์ เอาละ ต้องไปดูละ เป็นจังได เป็นจังไดแล้วเนาะความหักเอาบอแมน <laughs> พี่พยายามโกงอายุอยู่ ตัดผมสั้นมันจะได้โกงอายุ พอเขาบอกว่าตัดผมสั้นเราจะหน้าเด็ก น้องเรียน อ๋อ น้องอยู่สุรินทร์ใช่ไหม หล่อ หล่อขึ้นทุกวัน เอาละ เดี๋ยว เดี๋ยวแต่งตัวหวานๆก่อน เดี๋ยวใส่ชุดเดทก่อน ต้องมีชุดเดทซะหน่อยแหละ ช่วงนี้โดนชมว่าหล่อ มีนะตรงปากซอยบ้านเซ็ตโต๊ะจีนอ่ะน่าไปฮะ หมายถึงว่าจะเอาโต๊ะจีนไปเลี้ยงเหรอ หน้าพี่เด็กพูดจริง เฮ้ย แกทำผิดอะไรมา วันนี้เข้ายิม ใช่ น้องเป็นคนขยัน วันนี้ขยันออกกำลังกายนะจ๊ะพี่นนท์ พี่ทอน พี่น้องทอน คิดถึงจังเลยอ่ะ ไม่ได้เจอหลายวันเลย ไม่ได้เจอนานมาก พี่ทอน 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 ชวนไปกิน อ๋อ ชวนไปกิน อยากกินอันเนี้ย อยากกินอีกแล้ว อายุน้อยร้อยอย่าง อยากกินเป็ดปักกิ่ง ไม่ได้กินนานมาก ฝนตกแน่เวอร์มากค่ะคุณน้า คิดถึงค่ะ คิดถึงจริงหรือเปล่า คิดถึงพี่ทอน คิดถึงโบ คิดถึง ต้องเรียกน้องทอน เป็ดปักกิ่ง งงมาก เต้าชม <laughs> เห็นชื่อพอดี เห็นชื่อพอดี ขอบคุณครับ ขอบคุณของขวัญครับ ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่นะ เข้าใจบ่ <laughs> โอ้ย เรียกพี่น้องทอน ได้เลย ติดตามกดแล้วติดใจกดตรงไหน ติดใจกดกดตรงนี้ กดใจส้มก็คือติดใจ โบตื่นหรือยัง โบน่าจะยังไม่ตื่น หรือไม่โบก็ทำงานอยู่ ขอบคุณครับพี่เอิญแน่จริงก็ส่งประวานดี <laughs> แกล้งพี่เอิญอีกแล้ว พี่เอิญบอกประวานอีกแล้ว หยุดประวานก่อน เสียพี่เอิญ อุ้ยเอาน้ำทิพย์ออกนี่เขาไม่ได้สปอนเซอร์ แต่ปกติอะไม่ <laughs> ไม่ชอบขวดมันเลยมันอ่อนแอ เอาปลาซิวได้ไหมคะพี่เอิญฝากถามปลาซิวปลาสร้อยถ้าปลาซิวก็มาเป็นหมกแล้วกันนะโอเคไหม ทำไมไม่ได้เล่นเรื่องพรหมลิขิตแล้วอ่ะโห เรื่องมันนานมากๆเลย เรื่องมันผ่านมานานแล้วเราไม่พูดถึงมันดีกว่า มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถพูดได้ พรุ่งนี้วันแม่มี plan อะไรไหมคะ อืม ไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่ได้กลับบ้านด้วย ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหนเอาไม่ใช่ไม่ดึงไม่ดึงดราม่านะ <laughs> ก็เดี๋ยวคือวันที่สิบหกอะวันวันเกิดวันเกิด วันเกิดแม่วันเกิดแม่วันเกิดยายที่หนูเรียกว่าแม่ก็เดี๋ยวกลับบ้านทีเดียวเลยวันที่สิบหก คำถามต่อมาคือพี่เอิร์ธรู้จักปลาซิวไหมเออพี่เอิร์ธรู้จักปลาซิวไหม คุ้นๆเหมือนเคยเห็นในรักนี้บุญรักษาใช่จ้ะ ตังเมเองตังเมเล็ก ซิทคอมเรื่องแรกในชีวิตคือรักนี้บุญรักษา ชมจันทร์เองจ้า ปลาซิวใครก็รู้จักปลาซิวปะ มันไม่ใช่ที่คนทั่วไปจะรู้จักนะปลาซิวมันก็พิเศษอยู่ ทำไมผมสภาพผมมีเป็นอย่างเงี้ย แย่มากแล้วกิฟอยู่ไหนอ๋อกิฟอยู่นี่ อย่ากลับเลยเดี๋ยวเขาจะถามเมื่อไหร่จะแต่งงานไม่ที่บ้านเมย์ไม่อุ๊ยล่วงที่บ้านเมย์ไม่ถามแล้ว เพราะว่าเขารู้ว่าถ้า ถ้าถามถึงเรื่องเนี้ยเมย์จะตอบว่ายังไง เพราะว่าเมย์ไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบ เรื่อง การแต่งงานเรื่องอะไรแบบเนี้ย แต่เมย์น่ารักขอบคุณนะคะ พี่ให้เรียกพี่ไหมพี่ใช่ไหมคะปั๊มปั๊มปั๊มใช่ไหมถูกไหม ปลาตัวน้อยปลาซิว คือยังหาพี่เมย์ในเจ้าพ่อไม่เจอว่า ออกในใช่พี่เมย์มีแค่ อี พี แรกกับ อี พี จบ ดูบุญหลันดีมีทุกตอนเลย เปลี่ยนไปเยอะจากเรื่องนั้นจำแทบไม่ได้ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องนั้นก็หกปีแล้วเราต้องเปลี่ยนบ้าง พี่ปั๊มครับโอเคพี่ปั๊มสวัสดีนะครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ มี อี พี กลางๆด้วยเหรอจริงเหรอไม่รู้ว่าเมย์ก็ไม่ค่อยได้ดูเลยอ่ะเมย์พยายามจะดูนะแต่วันไหนที่ดูก็คือไม่ได้เห็นตัวเองเลย สวัสดีจ้า อี พี กลางๆเหรอ ทำไมเมย์ไปโผล่ อี พี กลางๆอ่ะอุ๊ยกางเกงออกกำลังกายมันเป็น มันจะพังแล้วอะ ฉากที่พี่เมย์อยู่กับเด็กอ่ะ อ๋อ ที่ ที่ภูมิตีลูกใช่ไหม ที่ภูมิตีลูก ไหมใช่ไหม อยู่กับเด็กน่าจะซีนนั้น ใช่แต่ไม่รู้อยู่ อี พี ไหนโอ้ยก็ไม่รู้เลยว่ามันคือ อี พี ไหน มันเยอะมาก ต้องถาม เหมือนใครดูนะวันนั้นบัวปะบัวปะบัวรู้ปะอุ๊ย แกจะร้องทำไมล่ะฉันตกใจ เราหาไม่เจอช่วยหาแล้วจริงปะมันหายากขนาดนั้นแล้วใช่ปะ ถามใครได้บ้าง <laughs> ไม่ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าถามใครได้ ทำไมทำไมฟิตเนสไม่มีคนนะวันนี้เขาไปไหนกันหมด บัวเจอโดยวันบังเอิญวันนั้นเออวันหรือว่าบัวต้องย้อนกลับไปดู story บัว ว่ามันคือวันไหนบัวได้ลง story ปะพี่เมย์คุณคุณ พี่เมย์กินอะไรยังกินแล้วเมื่อเช้าพี่เมย์กิน กิน กินขนมปังที่พี่เมย์ซื้อเมื่อวานขนมปังไส้หมูหยอง หลบบ้านเนาะทำไมเขาต้องหลบบ้านเขากลัวอะไร ทำไมคนเราต้องหลบบ้าน จริงๆชื่อตังเมมีที่มาไหมครับ ที่จริงอ่ะ คือเมย์อะ เมย์ชื่อจริงว่าเมทาวีใช่ไหมแล้วคราวเนี้ยคุณยายคุณยายก็จะตั้งคุณยายอ่ะจะเรียกเมย์ว่าเมย์น้องเมย์แต่ว่าจะแบบว่าเหมือนคุณย่าจะชอบเรียกเมย์ว่าแบบว่า ไอ้เต้าตังเมไอ้เต้าตังเมเหมือนเหมือนไม่รู้อยู่ดีๆเขาก็เรียกขึ้นมาว่าตังเมตังเมเลยอ่ะแล้วคราวนี้หนูก็เลยใช้ชื่อตังเม <laughs> งงปะ เหมือนแค่ชื่อเมมันย่อมาจากเมทาวี แล้วก็ตังเมคือเป็นชื่อที่อยู่ๆย่าก็เรียก <laughs> ก็เลยใช้ชื่อนั้น ไม่ได้มีความหมายเลย รอแป๊บ ดีแล้ว เหมือนแบบอิงหลักว่าแบบเมทาวี แต่ที่จริงอะ เมมีชื่อก่อนเมทาวีนะ แต่ว่าเปลี่ยนตั้งแต่ตอนแบบ ตั้งแต่ตอนแบบยังไม่ขวบหนึ่งเลยเป็นเมทาวี ชื่อก่อนหน้านี้ชื่อแบบหวานหวาน อิงลิชคิดถึงจัง คิดถึงจังมาหาหน่อย ตอนแรกวันนี้ว่าจะสั่งชา แล้วเธอก็ช็อต feel ฉันโดยการที่ลงว่าร้านชาปิดวันที่สิบเอ็ดสิบสอง ช็อตแบบช็อตแปดล้านโวลต์ช็อตสุดๆ ขอบคุณครับ กลับบ้านอุบลเหรอคะกลับยังไม่ได้กลับค่ะ น่าจะกลับวันที่สิบห้า ยังมีงานอยู่ ขอบคุณครับผม นี่ก็คือนั่งมองคนด้วยเผื่อมีคนมา <laughs> ถ้ามีคนมาปุ๊บเราก็จะลงไลน์เลย หายพี่โอปอ อุ๊ย คุณอิงเขาส่งของกล่องสมบัติด้วย เฮ้ย อย่ามาปงมาเปนะ ใจมันสบางนะ ไม่ได้นั่นน้อง มีพี่คนเดียวทั้งฟิตเนสใช่ แต่ว่าตอนที่พี่มาถึงอ่ะ พี่มาตั้งแต่โอ้นานแหละ พี่มาตั้งแต่แบบเกือบก่อนเที่ยงนิดนึงอ่ะ คนเต็มเลย จนเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็หายหมดแล้วตอนเนี้ย พรุ่งนี้กลางวันอยู่ไหนคะ อยู่ในใจค่ะ อยู่กรุงเทพนี่แหละ อยู่กทมจะพาไปไหนคะ ไหนพูดสิ ทำงานไหมวันนี้ วันนี้ไม่ได้ทำครับ ทำธุระ เอ้ย มีคน มีคนมาละ พี่นิ่มอยู่เหรอ พี่นิ่มฮัลโหล ทุกคนเดี๋ยวเมย์ออกออกจากฟิตเนสก่อน ส่งกล่องบ้าง พาไปถ่ายรูปรับปริญญาหน่อยได้ ร้านเดิมไหมอะที่จะไป อ้าว ร้านเดิมไหมจ๊ะ กี่โมง บอกเพลามา นัดมาใน นัดมาในไลน์นะ โอเคไหม ได้ จัดให้ ผมจัดให้คุณได้เสมอครับ อาจารย์นิ่มเกทับสุดๆ โอ้ อากาศข้างนอกกับข้างในนั้น มันบ่ได้เลย ห้องนี้มีคนไหมคะ มันมีฟิตเนสสองห้อง ใครเปิดได้กล่องเหลียงส่งใจส้มให้ด้วย อุ้ยน่ารักที่สุด <laughs> คู่จิ้นใด คู่จิ้นคู่แรกในประเทศไทยคือใครอ่ะ อุ้ยห้องนี้ไม่มีคน แล้วเราก็มาอยู่ห้องนี้ต่ออย่างเงี้ยหรอ ไม่มีที่นั่งอะห้องเนี้ย ห้องนี้ไม่มีที่นั่ง เดี๋ยวไป ขึ้นห้องดีกว่า วุ่นวายปะ เมย์วุ่นวายปะ เมย์ว่าเมย์ค่อนข้างจะวุ่นวาย ทุกคน พี่ว่างสองสามวันนะ เอ็นดู ไว้เดี๋ยวนัดกัน ทุกคนงั้นเมย์ขึ้นห้องดีกว่า เมย์ไม่มีที่อยู่แหละ คนดีไม่มีที่อยู่ เดินอ้อมฟิตเนสแล้วตอนเนี้ย ฮายคุณบุบีคิดถึงเลย คุณบุบีเมย์จะไปแล้ว เมย์จะลงไลฟ์แล้วนะ ไปกินไหตีเหลากัน แต่พรุ่งนี้ตอนเย็นน่ะ มีนัดกินข้าวแล้ว พรุ่งนี้ตอนเย็นมีนัดกินข้าว สิบสาม สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ มีถ่าย สิบสามไม่ว่าง ถ่ายงาน สิบสี่ โอ้โห ยากเลย เดินอ้อมฟิตเนสลดได้กี่แคล เดินอ้อมฟิตเนสลดได้ห้าแคล คิดถึงด้วย คิดถึง ทุกคนทุกคนมาตอนที่เมย์จะไปอะช่วยด้วย แล้วเมย์ก็มานั่งตากไออยู่ บัวหายไปหาพี่เมย์ในเจ้าพ่อ น่ารักเวอร์ คิดถึงคุณโบใช่เพิ่งบ่นอยู่เลยว่าคุณโบยังไม่ตื่นหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปลองก่อน ว่าแม่นไหมแล้วค่อยมาวางยานะ เฮ้ย ไปดูดวงอีกแล้วอ่ะ พี่นิ่ม <laughs> พี่นิ่มจะดูดวงบ่อยเกินไปนะ ขอบคุณของขวัญครับ เนี่ยเปิดกล่องเองเลย ใช้คำว่าอีกแล้วอายเขา หยอกหยอก สวัสดีค่ะพี่เสือ จะลงแล้วของตังเมเท่ากับ จะลงแล้วเท่ากับ อีกลงสิบสามห้าสิบแล้วกัน จะได้เป็นเวลา ดีอ่ะเขาพาแบบว่า เขาพาลูกมาเล่นน้ำน่ารักมากเลย จะแล้วแล้วจะแล้วแล้วเท่ากับ คิดถึงดองนะทั้งอิงเมมอส พี่มอสอยู่ไหนก็ไม่รู้ คิดถึงพี่เหมือนกัน คิดถึงพี่พี่ทุกคนนะครับ เตาโบวันนี้เข้ากรุงเทพไหม ขับรถอยู่ฟังอย่างเดียวพี่เสือขับรถดีๆ เจ้าพ่อ อี พี สามสิบเจ็ดเอาละ งานเยอะมากวันนี้ขอตัวก่อนโอเคโบโบสู้ๆนะโหโบทำงานไม่เว้นวันหยุดราชการ ขึ้นห้องไปพักผ่อนโอเคครับเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน เพราะว่า เหนียวตัวมาก เหงื่อท่วมตัวเลย ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามตามเมย์ด้วยนะ ที่จริงตรงเนี้ยตอนเย็นอ่ะมันอากาศดีมากๆเลยอ่ะแต่พอตอนเนี้ยมันเป็นตอนกลางวันมันก็เลย มันก็เลยร้อน เมย์ชอบส่วนกลางคอนโดนี้มากเลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวย้ายแหละ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่ ต้องคิดถึงมากแน่ๆเลยต้องคิดถึงต้นไม้แบบชอบอ่ะชอบส่วนกลางที่มันแบบต้นไม้เยอะๆแบบเนี้ย แดดร้อนฉ่ำ เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้คือมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่มันแค่แบบว่าไม่ได้เย็น อีกสามนาทีเดี๋ยวลงไลฟ์นะ โอเคไหมโหตอนนี้คนมาเยอะเลย จากที่บ่นว่าทำไมเขาไม่ทำไมมันเงียบจังไม่มีใครมา ตอนนี้คือบอกว่า คนมาเต็มเลย เขียวเช้าอุ่มดีจัง ใช่เขียวแบบสดชื่น ตอนเย็นนะลมแบบ ลมดีมาก ลมแบบแรง คันจมูก คันจมูก วันนั้น วันนั้นไปคลินิก ไปคลินิกโลอาฟ ที่สุขุมวิทยี่สิบห้าใช่ไหม แล้วคราวนี้แบบ บอกพี่มีนาว่าแบบอยู่อยากทำจมูก พี่มีนาบอกว่าอย่าพึ่งอีกสามปีค่อยทำ อีกสามปีค่อยทำ สวัสดีครับน้องเนเดี๋ยวพี่เมย์จะไปแล้วนะอีกหนึ่งนาทีทำไมอ่ะ พี่มีนาบอกว่าจมูกมันยังไม่ได้ดูมีปัญหาขนาดนั้น คือมองเผินๆมันก็ดูปกติอะนอกจากจะแบบสังเกตดีๆ เขาบอกว่าตรงนี้แบบโอเคแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่ยังไม่อยากให้แก้ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวหนูไปแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวยทุกวันอืม บางวันก็โทรม บางวันก็พอดูได้ บางวันก็สวย แต่น้อยวัน สวยได้เพราะเมคอัพ <laughs> สวยเท่ สวยเท่ สวยหวาน เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยจะเป็นอะไรกับฉันเลยขอบคุณค่ะพ่อ อะไรมาถึงก็ขำได้ยังไง คุณนะคะทุกคนหนูไม่จะลงไลฟ์แล้วนะ เขาเข้าได้ทุกเพลง ไปแหละ ไปแหละ ลงไลฟ์แหละ คิดถึงทุกคนนะ ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยววันนี้ถ้า เดี๋ยวขึ้นห้องอาบน้ำแล้วถ้ามี feel แต่งหน้าเดี๋ยวมาไลฟ์แต่งหน้า แต่ว่าถ้าไม่มี feel ไลฟ์แต่งหน้าก็นั่นแหละไม่ไลฟ์ ไปแล้ว บ๊ายบายนะ love you หัวใจ หัวใจดวงน้อยๆ คิดถึงนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ บ๊ายบาย